อย่าเพิ่งเซ็นเอกสารใดๆ ถ้ายังไม่แน่ใจ กรณีที่มีการเรียกร้องสินไหมกับบริษัทประกัน ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายของรถคันที่ทำประกันไว้ หรือความเสียหายที่เกิดกับชีวิต ร่างกายและอนามัย อย่าเพิ่งเซ็น ถ้าเห็นข้อความต่อไปนี้นะคะ ข้าพเจ้ายินยอมรับเงินค่าเสียหาย โดยไม่ติดใจเอาความกับบริษัทประกันรถยนต์ เจ้าของบริษัทรถยนต์ บริษัทประกันภัย หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆ เพราะหากเซ็นยินยอมรับสินไหมชดเชย ส่วนนี้ไปแล้วที่ยังไม่เต็มวงเงินทุนประกันที่ทำไว้ แล้วเกิดมีค่าเสียหายเพิ่มเติมอื่นๆที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง จะไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมได้อีกนะคะ มีหลายคนพลาดมาแล้วค่ะ ถ้ายังไม่แน่ใจก็ให้สอบถามกับผู้รู้ก่อนนะคะ ด้วยความห่วงใยครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ